ควายธนูแปดรอบรุ่นแรกของเมืองไทย ได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว ในนามบักถึกเฝ้าทรัพย์ หลวงปู่เถิงปัญญาธโร วัดบ้านอาลัยจังหวัดศรีสะเกษสุดยอดพระเกจิอาจารย์ชื่อดังอาคมขลังแห่งเมืองศรีสะเกษ ศิษย์เอกผู้สืบสายพุทธาคม หลวงปู่หมุน วัดบัญจาร จัดสร้างทั้งหมดสามสี สีแดง เก้าสิบเก้า ตัว สีดำ เก้าสิบเก้า ตัว สีทอง เก้าสิบเก้า ตัว แทบไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่า ผมจะสั่งจองไม่ทัน หลายท่านน่าจะทราบดีว่าปกติเวลาผมเอาพระ หรือเครื่องรางวัตถุมงคลชนิดต่างๆ มาลง YouTube อย่างน้อยๆต้องมี หนึ่งร้อย องค์ขึ้นไป แต่ทว่าสำหรับควายธนูแปดรอบรุ่นนี้ ผมสั่งจองไม่ทันครับ ยอดจองเต็มเร็วมากๆ เนื่องจากว่าเป็นควายธนูแปดรอบรุ่นแรกของเมืองไทย ที่ยังไม่เคยมีการจัดสร้างมาก่อน และที่สำคัญจัดสร้างน้อย สีละ เก้าสิบเก้า ตัว รวมทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ตัว เป็นรุ่นแรกสร้างน้อยเป็นตำนานอย่างแน่นอนครับ ตั้งแต่โบราณกาลนานมา ควายธนูถูกจัดเป็นเครื่องรางยอดนิยมของคนไทยมาอย่างช้านาน เป็นคู่ปรับกับเสือสมิง ดังที่เราได้ยินได้ฟังจากเรื่องเล่าตำนานต่างๆ ควายธนูเป็นเครื่องรางที่จัดอยู่ในกลุ่มหุ่นพยนต์ ถูกปั้นขึ้นมาเป็นรูปควายอาคม เพื่อใช้เฝ้าบ้าน เฝ้าทรัพย์สิน เฝ้าท้องไร่ท้องนา เนื่องจากในยุคสมัยก่อนนั้น ความเจริญยังเข้าไม่ถึง ถนนหนทางยังไม่มีความเจริญเฉกเช่นทุกวันนี้ หันมองไปในทิศทางใด ก็มีแต่ป่าเขาลำเนาไพร ทั้งยังมีพูดผีปีศาจ ออกอาละวาดหลอกหลอนชาวบ้าน ทั้งผีโป่ง ผีกองกอย ผีปอบ ผีโพง ออกอาละวาดจับสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านกินเป็นอาหาร ทั้งยังมีโจรผู้ร้ายชุกชุม ออกปล้นจี้ชาวบ้านไม่เว้นวัน หมอธรรม หรือพระเกจิอาจารย์ผู้เรืองเวทวิทยาคม ในสมัยก่อนจึงได้จัดสร้างหุ่นพยนต์ในรูปแบบของควายอาคม เพื่อเอาไว้เฝ้าทรัพย์สิน เฝ้าบ้านเรือนในยามวิกาล และใช้ป้องกันภัยจากพยันตรายทั้งปวง บรรดานายพราน หรือนักท่องภัยในสมัยก่อนจะนิยมพกควายธนูไว้ติดตัว เพื่อเอาไว้ป้องกันเสือสมิง และพูดผีปีศาจได้ทุกชนิด วันนี้ผมได้มาแบ่งปันมีทั้งหมด หกสิบสี่ ตัว ควายธนูสีทอง ยี่สิบห้า ตัว ควายธนูสีแดง ยี่สิบ ตัว ควายธนูสีดำ สิบเก้า ตัว ควายธนูแปดรอบได้ทำการปลุกเสกไปแล้ว ในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยมีหลวงปู่เถิงท่านเมตตา นั่งปลกอธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวประจุพุทธาคมจนเข้มขลัง จนเป็นที่น่าอัศจรรย์ มีเสียงวัวควายของชาวบ้านที่อยู่ในละแวกวัด ร้องระงมกันทั้งหมู่บ้าน ควายธนูรุ่นนี้มวลสารหลักทำมาจากด้ายสายสิญจน์เสก พอกด้วยชันโรงใต้ดิน และผสมมวลสารดินเจ็ดโป่ง และทำพิธีสวดเรียกธาตุประจุอาคมขลัง โดยหลวงปู่เถิง พระเกจิอาจารย์ผู้เฒ่าวัย เก้าสิบหก ปี วัตถุประสงค์ในการจัดสร้าง เพื่อเป็นที่ระลึกฉลองอายุวัฒนมงคลครบ แปด รอบ เก้าสิบหก ปี เพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์กุฏิสงฆ์และศาลาการเปรียญภายในวัดบ้านอาลัย ร่วมบุญเช่าบูชา ตัวละ สามร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งฟรี ท่านไหนรับ สาม ตัว หนึ่งพัน บาทจัดส่งฟรี ผมมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มแม้แต่บาทเดียวครับ ควายธนูจะเดินทางมาถึงผม พร้อมจัดส่งให้ทุกท่านในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์สำหรับค่ำคืนนี้ ขออนุญาตลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ